ชื่อคุณแม่ตั้งไว้เพื่อว่าบ่ให้หลง
ตกปอกแรกออกโลด
อ๋อ ออกง่ายติเลยก็เลยชื่อปอกแลก
ตกปอกแรกออกโลด
อือ
ยามมื้อเช้ามากกับห้อง
ทั้งแม่อันแม่มีจักตัวนี่เลี้ยงจักตัวนี่
เจ็ดโตจ้ะ
โอ้เจ็ดตัว
เจ็ดโต
นะครับ แม่ปอกแป๊ก ปอกแลก <laughs> ชื่อคุณแม่ตั้งไว้เพื่อว่าบ่ให้หลง
ตกปอกแรกออกโลด
อ๋อ ออกง่ายติเลยก็เลยชื่อปอกแลก
ตกปอกแรกออกโลด
อือ
ยามมื้อเช้ามากกับห้องเนี่ย เยอะแยะอยู่แต่ข้างนอกคอกก็เลยเอิ้นมันปอกแรกออกง่าย ทั่วตะหลงกัน
สวัสดีช่วงบ่ายครับผมท้องทุ่งนาเมืองครับมื้อนี้ โอ้คุณแม่กำลังล้างพอดีเลย บ่มีหนองก็ล้างจั่งซี้แหล้วเนาะผม
จ้า
อ๋อ
อาบน้ำมันก็ได้ล้างออก
อืม
มันสะอาดสะอ้านมันจึงบ่มีแมงไม้แมงไหลมาตอมมัน นอนน้ำเนี่ยฉันก็มันมีบอกให้ขั้นมันก็บ่นอน
อืม
ที่หนองน้ำก็มีบอกให้ขั้นมันกินมันบ่นอนขั้น
ครับร้อนๆจั่งซี้ก็ คือว่าล่ะต้องล้าง โอ้อยู่ดีตั่วล่ะ ทั้งแม่อันแม่มีจักตัวนี่เลี้ยงจักตัวนี่
เจ็ดโตจ้ะ
โอ้เจ็ดตัว
เจ็ดโต เลี้ยงสามโคมก็บักเถิกไงตัวหนึ่ง
อืม
นี่ลูกเพิ่น พวกเป็นบ่าว
โอ้บวกนี่แหละครับผมก็เอิ้นบวกควายนอน <laughs> ดีเด้ คันเป็นหนองห่าลางเที่ยก็มีหอยเนาะหอยคัน
นี่ขั้น
หอยคันก็บ่ค่อยอยากนอนเนาะ
ล้างน้ำออกมาเช้าเนี่ยเปลี่ยนน้ำให้ไหมแล้วเลย
อืม
นอนแม่มันมักเปียกเปียกบวก
ครับ
ล้างออกเป็นขี้โคลน
วิถีชีวิตของ คนชนบทนะครับผม บ้านไร่บ้านนาเรานะครับ <laughs> เออมีความสุขกับอันนี่แหละครับฝูงวัวฝูงควายนะครับเนาะ อืม ป๊าดเฟี้ยงคุณแม่คืออัดไว้หลายตัวนี้
เออหลายอยู่มันจังพอกิน
อืม
ตอนไหนมันสิพอหรือบ่หลายตัวที่ขายเอาไว้ทั้งนอกมันเสียหลาย
ครับคุณแม่เพิ่นก็อัดไว้อย่างหลายเลยครับผม
คือแมวงู เสียมัน
เต็มเลยครับผม
ข้างในก็รั่ว
เต็มคอกเลยเฟี้ยง
รั่วใช่
เอาเวลาบ่ต้องเอาเข้าบ้านนั่นบ่ครับผม
บ่จ้าเอาไว้นี่เลย
อืมเอาไว้หน้าเลยบ่
ไว้หน้าเลยจ้ะ
โอ้
มันข้ามถนนยากรถมันหลายที่เวียนมันจะข้ามถนนยากบ่เข้าไปเอาไว้นี่เลยประจำ
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ ขี่รถผ่านไปผ่านมาก็เห็นอยู่นี่
นอนอยู่นี่ตลอดเลย
<laughs> นั่น อ๋อ เวลายามมื้อแลงมันก็เข้าคอกเองบ่
จ้ะ
ครับ
สำบายมันบ่ได้ข้ามถนนหนทางยากมันเลยดีเนี่ยฮอดยามก็เอาเข้าลางมื้อก็ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่ง
นี่ครับผม อืม โอ้ หน้าร้อนนี่ก็มักมาหยังละน้ำ
มักคัก
มักคักบ่อยากไปไสเลยล่ะติ
นอนสาก็บ่อยากขึ้น
โอ
บ้านนี้สาน้อยมันสาน้อยหมดน้ำแล้วสาใหญ่มีบ่ค่อยคัดบ่ลง
้ เอาครับผมนั่นหม้องนอนเพิ่นเด้อนั่น นี่แหละครับ ชมบรรยากาศครับผม
เรียนนอนไปนอนมานี่แหละเดี๋ยวเขาออกไปลามห่มแล้ว
อ๋อ
มากินน้ำมานอนแล้วก็ไปลามห่ม
นี่ครับความสุขของ
นอนไว้ช่วงมื้อแลงบัดนี้เอาหลายก็เข้าคอก
มีทุกหลังเลยล่ะครับผม มีผู้ละสองสามตัวนี่แหละครับผม เพิ่นมีความสุขคักเพิ่นได้เล่นน้ำ อืม ได้ตั้งชื่อมันอยู่บ่ครับว่าตัวนั้นชื่อว่าจั่งใดตัวนี้ชื่อว่าจั่งใด
ตั้งอยู่จ้าบ่ตั้งมันก็หลงอันนี้ข้าวทิพย์
ได้กันไหน
นี่ข้าวทิพย์ข้าวทิพย์จ้า
อ๋อตัวนี้ข้าวทิพย์บ่
อันนั้นปอกแรก
ไหนปอกปอกแรกตัวใด
ปอกแรกแม่ใหญ่จ้า
อ๋อไม่ไงนะปอกแรก
จ้าปอกแรกอันนี้ข้าวทิพย์
ตัวตัวลูกเด้ลูกเพิ่นชื่อหยัง
ตัวลูกตัวนั่นเลยเนาะแบมแบม
อ๋อนั่นแบมแบม
จ้าอันนี้ลิซ่า
อิหยังกะ
ลิซ่าจ้า
ลิซ่า
สาวลิซ่า
โอ้
อันนี้แบงแบงนี่แบงแบง
ลิซ่าน้องลิซ่า อ๋อเกาหลีตัวนี้
เออ
<laughs>
อันนั้นแบมแบมตัวนั้นแบมแบม
เขาทิพย์นี่ <laughs>
ตัวเธอไงผุนจังมินโห่ผุน
ใส่ละมินโฮ
มินโห่อยู่ห่ม
อยู่โฮมพุ่นน่ะมินโฮพุ่นน่ะ
จ้าที่หลังคอกนี่ก็มีน้ำหวาน
น้ำหวานบ่ครับอ๋อเดี๋ยวพาไป
ที่หลังคอก
ย่างไปเบิ่งอันน้ำหวาน
แม่น้ำหวาน
น้ำหวานนี่ตัวแม่
ก็ไม่คือขนมตั้งมัน
โอ้ตั้งชื่อนะครับผมอันนี้เพิ่นตั้งชื่อไว้ทุกตัวแล้วทุกตัวก็ให้จักชื่อพร้อมนะครับผมอันนี้น้องน้ำหวานนี่ครับผมน้องน้ำหวานเพศเมียครับผมไว้ นี่แหละครับมีความสุขกับ ชีวิตนะครับแต่ละมื้อก็ นี่แหละครับกับฝูงวัวควายนี่แหละครับผม นี่น้องน้ำหวานครับผม ตื่นตื่นก่อน เอาครับผมอันนี้ไปเบิ้งมินโฮครับ น้องมินโฮครับผม นะครับมินโฮ เป็นมีอยู่เจ็ดตัวครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งมินโฮกัน มินโฮนะครับผม กำลังกำลังวัยรุ่นเลยครับผม มินโฮ นะครับ มินโฮ นี่ครับเป็นอยู่โฮมใหม่นะครับผม อ๋อครับผมหลังจากที่ เสร็จจากภารกิจอาบน้ำนะครับผมโอ้ตัวสะอาด เพิ่นก็ออกมาลามนะครับผม อันนี้ติดกับถนนใหญ่เลยครับผม แต่ว่าก็ยัง คงความธรรมชาติได้หลาย นะครับผมต้น ต้นไม้ก็มีนะครับผม หญ้าก็มีให้งัวให้ ควายกินนะครับผม นี่ครับผม เพิ่นมักตมนะครับผมเพราะว่าหน้าร้อนนี่ก็จะเป็น อิหยังที่ร้อนแห้งครับผม ก็ได้อาบน้ำได้หยังก็มีแห้งยาวงิ้วคือ คนนี่แหละครับผม บ่ต่างกันครับสัตว์กับคน <coughs> บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศท้องทุ่งเฮานี่ มีฝูง ควายนะครับผมแล้วก็ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับผม
ของโฮมสอนกับของโฮม
เบิ่งเด้อครับผมจะเอิ้นจะมาบ่ อ๋อ นี่ครับผม มักหยอกคือกันแหล้วครับผม คันได้เลี้ยงแล้วก็จะมีความสุขในการเลี้ยงนะครับผมก็มีชื่อแต่ละชื่อเพิ่นก็ตั้งไว้ นะครับผม คันเข้าใจอุปนิสัยเพิ่นนะครับผมก็ ก็จะบ่แม่นสัตว์ที่ดุร้ายนะครับผมก็เป็นสัตว์ที่เชื่องมากนะครับผมก็ เลี้ยงแล้วมีความสุขนะครับผมแล้วก็ได้บรรยากาศท้องทุ่งนำนะครับผม ครับผมก็ขอ จบกับบรรยากาศนะครับของ ท้องทุ่งมื้อนี้นะครับผมก็ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมคลิปจนจบคลิปด้วยครับผมก็ ขอขอบพระคุณหลายๆครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนาเมืองหนึ่งศูนย์หนึ่งนำเด้อครับผมว่า มื้อต่อไปสิพา ไปชมหม้องใดนะครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ